สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มดดำเผยพิ้งกี้ไม่มีบ้านอยู่ เผยแล้วตอนนี้อยู่ไหนกันแน่ มดดำเผยพิ้งกี้ไม่ได้รับงาน ไม่มีบ้านอยู่ จากกรณีนักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกาไชยเดชที่เพิ่งจะได้รับการประกันตัวออกมา และมีข่าวลือว่าเตรียมรับงานอีเวนต์ ล่าสุดแอดมินเพจพิ้งกี้ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า ไม่ได้รับงานแต่อย่างใด และยังคอมเมนต์บอกใต้โพสต์อีกว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านข่าวมากๆ ในช่วงนี้นะคะทุกคน #ดูแลสุขภาพนะคะ ล่าสุดมดดำก็ได้ออกมาเปิดเผยในรายการแฉว่า ชีวิตพิ้งกี้ตอนนี้ยังไม่ได้รับงาน ตอนนี้อยู่ที่มัสยิด บ้านนวลจันทร์ ขายไปนานแล้ว บ้านโชคชัย 4 พี่สะใภ้อยู่ พิ้งกี้ไม่มีบ้านอยู่ ต้องเช่าบ้านอยู่ ทั้งนี้พิ้งกี้ปฏิบัติธรรมอยู่มัสยิด และอาจจะยังต้องการการสงบสติอารมณ์ก่อน เพราะเพิ่งจะได้ออกจากเรือนจำ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ